สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาทำปลากุเลาเค็มกันนะคะ วันนี้ได้ปลากุเลามาสองตัวนะคะ เราจะทำปลากุเลานะคะ ขั้นตอนจะทำอย่างไรนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ วิธีทำนะคะ เริ่มจากการขอดเกล็ดก่อนนะคะ แล้วก็ดึงเอาส่วนของเหงือกแล้วก็เครื่องในออกมานะคะ หลังจากที่เราขอดเกล็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ล้างทำความสะอาดค่ะ ล้างให้สะอาดนะคะ หลังจากนั้นเราก็ผ่านน้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ นำมาวางทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำนะคะ ค่ะ นำปลาที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ นำเกลือทะเลของเรานะคะ มายัดใส่ลงไปในท้องของปลาค่ะ ยัดลงไปเลยนะคะ ยัดให้เต็มค่ะ ค่ะ หลังจากที่เรายัดเกลือไปในท้องของปลาแล้วนะคะ เราก็นำปลาที่ได้นะคะ มาวางลงในลังโฟมหรือกล่องนะคะ ที่รองด้วยเกลือชั้นล่างนะคะ จากนั้นเราก็นำปลาไปวางแบบนี้นะคะ ต่อจากนี้นะคะ ให้เรานำเกลืออีกส่วนที่เหลือนะคะ มาวางทับบนตัวปลาทั้งหมดเลยนะคะ จากนั้นนะคะให้เราเอาเกลือนะคะ มาเททับตัวปลาให้ทั่วนะคะ ให้ท่วมตัวปลา หลังจากนั้นปิดฝานะคะ หมักไว้ 2-3 วันนะคะ หลังจากที่เราหมักปลากุเลากับเกลือไว้ 2 วันแล้วนะคะ เราก็นำมาล้างเกลือนะคะ จากนั้นวางทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราทิ้งสะเด็ดน้ำไว้แล้วนะคะ เราก็ใช้น้ำมันพืชนะคะทาบนผิวของตัวปลานะคะ เพื่อเป็นการรักษาสภาพหนังของเขาให้ดูสวยงามนะคะ จากนั้นนะคะเราจะทำการห่อปลานะคะ เพื่อเป็นการปิดในส่วนของปากและก็ส่วนของท้องปลานะคะ ไม่ให้แมลงวันเข้าไปวางไข่ค่ะ นั้นก็รัดยางนะคะให้แน่นนะคะ เพื่อไม่ให้ส่วนของกระดาษเปิดออกนะคะ อันนี้ก็คือเพื่อเป็นการป้องกันแมลงนะคะ ไปวางไข่ค่ะ นะคะ โอเค เราสามารถไปตากในตู้อบก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าเราจะตากข้างนอกนะคะ ให้ใช้วิธีการนี้นะคะ แล้วนะคะเราก็จะผูกเชือกนะคะ เพื่อสำหรับใช้ในการแขวน หลังจากนั้นแล้วนะคะ เราก็นำมาตากแดดนะคะ หรือว่าอบในตู้อบอย่างนี้ก็ได้นะคะ เราใช้อุณหภูมิประมาณ 50-55 องศาค่ะ กันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ นะคะ เราก็เอามาตากแดดนะคะ โดยแขวนไว้ให้โดนกับแดดนะคะ ทำอย่างนี้นะคะ แล้วก็ค่อยนำไปอบเกลืออีกครั้งหนึ่งแล้วก็รีดนะคะ จากนั้นนะคะเรานำมาทำการรีดนะคะ ด้วยไม้คลึงนะคะ รีดเบาๆทั้งสองด้านค่ะ นี่นะคะจะเป็นปลากุเลาของเรานะคะ ที่เราทำการตากรีดแล้วก็อาบเกลือไว้นะคะ 7 วันค่ะ เดี๋ยวเราจะลองไปทอดกันนะคะ ปลากุเลาทอดของเรานะคะ โรยหน้าด้วยหอมแดงซอยแล้วก็พริกซอยค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ